นี่แหละหายนี่ เอาไม่ตายเลย
เอาไม่ตาย
อุ้ยบักบัก
เจอประตู
ยังไม่ตาย
อุ้ยฆาตกรมาแล้วพี่ภู
อุ้ยไอ้นี่มันหลอกเร็ว
อุ้ย อุ้ยตาย
โอ้ย
พี่ภู
อุ้ยตายแล้ว
โอ้
โอ้
ยออมช่วยพี่วินหน่อยถ้ารอบนี้ออมไม่ช่วยพี่
โอ้เฮ้ย
ใช่
วินจะไม่อะไรออมแล้วจริง
ใช่ออม
จริงออกมาช่วยดิ
ๆถ้าออมไม่ช่วยพี่วินจะไม่ช่วยอะไรออมอีกแล้ว โอเคออมไม่ได้ช่วยเมื่อกี้เพื่อนช่วย
เอาช่วยเอาบวก5
อายกิ
แต่ว่าเพื่อนมาช่วยก่อนแล้วออมก็วิ่งตามมา
อู้มันนี่มันนี่
สู่ขีดแล้ว
อีสมามัน
เฮ้ยพี่ภูได้ที่แอบแล้ว
อีสมัน
นี่พี่ภูตรงนี้
ไม่ตายแล้ว
ทำไมออมไม่ช่วยจริงเหรอ
ใช่พูด
อยู่ให้ใจไปตรง
ไม่รู้ตอนนั้นใครมาช่วยพี่บูไม่รู้แล้วพี่เจก็เชื่อจริง โอเค แก้แค้น
เฮ้ยฆ่าออมเลยฆ่าออม
โอ้ย อย่ารอดอย่าไม่รู้อย่าไม่รู้ จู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 
ออมอย่าวิ่งทางตรงไอ้ออม
ตูปิด
วิ่งทางตรงทำควายเลยโง่
คนที่ชื่อซิมครุงด้วย
โง่เหรอวิ่งทางตรง
ทำไมไม่วิ่งแบบซิกแซก
มองหน้าฉันหายใจเข้าไว้ออมหายใจเข้าไว้ อย่าเพิ่งตายออม
ออมห้ามวิ่งทางตรง
มองอะไร
ไอ้ควาย
ดันดอกไม้มาอุ้ยไม่น่านอนแบบนี้เลย ภูผาใหญ่กว้าง
ประตูที่เปิดแล้ว
ฟ้านั้นฉ่ำเย็น
ที่ข้าอะไรเลย
เออ
เจ๊
ตายเสีย
รอบไปซะ
15 ไม่เออ
ออกไปแล้ว
โทษ
รอบนี้ทำแบบคิวเลย เอาแบบเดินนั้นมาได้ของไม่ของเลย
ได้เกิดในนี้
เกิด
เกิดในเขาวงกตสวัสดีวิน
อ้าวพี่เตตามหลังมาเหรอ
ของกดไหนวะ
ไม่ เขาวงกตไอ หนามหญ้าสีเขียวอันใหญ่อะ
ไม่รู้จักอะ
อุ้ยได้ของ30 บาทแล้วออมเปิดดูเดี๋ยวออมก็ได้แล้ว
มันอยู่ตรงไหนของ30 บาทอะไรนี่
อยู่ที่เดี๋ยวพี่ภู ต้องเดินมาที่
เอานี่ไงเจอละ
เจอแล้วใช่ไหม
เจอออม
อะไรอ่ะ
ของ30อยู่ตรงนี้แหละ
ได้ออมมาช่วยหน่อย
ไหนออมอยู่ไหน
โอเคไม่ต้องแล้วออมหนีไปเลยมีคนมาช่วยแล้ว โอ้สวัสดี
เย่
สวัสดีวัยรุ่นนักเก็บของ เก็บของไปขาย
อุ้ยฆาตกร
อุ๊นาฬิกา
โอ้นี่ไงของขวัญเนี่ยเหรอ
นาฬิกา
นี่ต้องของขวัญเหรอ
ไม่ได้ของ
ของขวัญนั่นมันเป็นสุ่มดาบอีเวนต์
อะไรอ่ะอยู่ดีก็ได้ช่วยเพื่อน
<laughs>
ได้เงินมาฟรีเหรอ5 บาท
โอ้ยนาฬิกาอีกแล้ว ได้แล้ว โอ้ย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 
อืม
แอบได้
โอ้ยสวัสดีคุณออม
ของเพื่อเต็มแล้ว
ออมไปแอบ
ได้ ของขวัญมา
ฆาตกรอยู่ทางโน้น
กล่องเดียวเอง
อุ้ยอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านค่ะ
โอ้
โอ้ย
เก็บวิทยุก่อนโอ้ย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 
อย่าเพิ่งไปช่วยดีไหม
ล็อกเกอร์ในบ้านไหม
ฆาตกรมันเฝ้าไหม
ไม่รู้ไม่
ไม่ต้องแล้วไอ้พวกมันโดนช่วยกันหมดเอ้ยยัง
เข้าเลย พี่ภูอยู่ไหนก่อน
โอเคมันโดนช่วยกันหมดแล้วจริงๆ
พี่วินหาใครไม่เจอ
พี่เจไม่ได้แอบเลย ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ยังไม่รู้
ขึ้นได้แล้ว
น้องออมเป็นแฮก
อุ้ยขึ้นต้นไม้ได้แล้ว
เกอร์น้องออม
ขึ้นอะไร
ขึ้นอะไร
ขึ้นต้นไม้มันหลบได้
ยังไงอ่ะ
ยังไง
ก็ นอน
ต้นไหน
อ๋อ
เนี่ยก็เนี่ยกระโดด R E L
บ้านสีอะไรอ๋อส้ม
อ้าว
ไม่ทันแล้วดูทีก่อนออมฆาตกรกำลังขึ้นไปหา
ส้ม บ้านนี้เหรอ
บ๊ายบายขอให้สู่ขิตในวันที่ไม่ดี
ไม่รู้ไม่พูดเล่นออมออมไม่ได้ใช่ดูเสือ
อายโดนแล้วจ้า แล้วใครมันลากมาวะ
สีเลือด โอ้
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เฮล
พี่เต้ว่าอยู่นี่
โอ้ไม่มันเฝ้า
วิ่ง
อูวิอูวิอูวิ
วิ่งวิ่งว้ายเข้าไม่ได้
อู
ขอแอบยาว
รถบอเต็กตึงมาแล้ว
อืมฮะ ออกจากตู้มาดิ
ทำไม อุ๊ยเจอบ้านหลัง
เออ เอาล่าสุดอยู่กับออมโอเค ฉันไม่ปลอดภัยอีกไม่ปลอดภัย
ไหนอ่ะอยู่ตู้ไหนกันอ่ะ
มันเป็นบ้านแล้วมันด้านหน้ามันจะมีตู้ประมาณ2ตู้
บ้านสีอะไรอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวน้องวินดูแล้วไม่เห็นจะมีใครเลย
บ้านสีอะไร
มัน
บ้านสีอะไรอ่ะ
โอ้ไม่เอาแล้วไอ้ ใครมันลากมาเมื่อกี้
ไม่ใช่น้องวินน้องวินอยู่ในบ้านเนี่ย
บูบี้บู บู บี้อ้าย
ในบ้าน ผมจะชนะหนาวแล้ว
บีบูบีบู
เฮ้ยประตูใกล้แล้ว
บีบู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 
เตรียมตัวออกเลยทุกคน
บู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 
ไหน
โอ้
ตาย
โอ้
ไม่ แล้วเวลาใกล้จะหมดแล้วแปด
ไหนอะ
ไม่เป็นไรได้
ต้องรีบไปแล้ว
มาเร็ว รอคานเข้าเลย
เออตาย ไม่อยู่ตรงเขาไม่ได้
แบบ
ฆาตกรคนเดิม
นี้มันหาของยากนะ
ใช่เหรอ
ประตูหายากกว่าอ้าวพี่เตเราเกิดด้วยกัน
อ้าว เกิดกับใครวะเพื่อน
Hello my friend
Hello my friend
โอ้ยมีท่อด้วย
ไหนอ่ะ
เอาออมเอ้ยมา
อุ้ยขึ้นได้ไหมอ่ะ
ตามออมดีกว่า เพราะโง่ดี
ว้าโอ้ยขึ้นได้แล้วพี่เต เอ้ามันมีทางแยกด้วยอ่ะ เอออ่ะพี่เตวิ่งหล่นลงมาแล้ว
พี่เด พี่เดเดินตรงไป ไอเครื่องหมายคำเตือนนั่นคืออะไรอ่ะ
กับดักมั้ง
I don't know โอ้ยวันเห็นพี่เตด้วย
อ๋อ เกมนี้มีกับ
มันแดงนิดเดียวหรอกออม
พี่เตเดี๋ยวมันกระโดดขึ้นไปนะ
ไม่เป็นไรพี่เดแค่มาเก็บของ
ไม่มีห้องนี้ไม่มีของ
ไม่ด้านบนท่อมีของด้วย
จริงเหรอพี่เตรอวุ้นก่อนเดี๋ยววุ้น
อ่ะพี่เจอประตูละ
เฮ้ยคนกองกันเพียบเลยด้านนอก
เออ ไม่ไปหาของก่อนแล้วค่อย
ออกมาเลย
เฮ้ยจริงด้วยในนี้มีของในท่อ
กลับมา
ออกมาเลย
thank you พี่เตที่บอก
พี่เตรออยู่ด้านนอกนะ
อืม
โอเค
ให้ออมจำ เจอกล่องโว้ย
เฮ้ยโอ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 ้ย นั่นวินโดนตีเหรอ
ไม่ใช่แต่ว่าเกือบ
มันอยู่ในท่อเหรอ
อืม
โดนแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยววุ้นจะหาทางออกไปหาพี่เต
จำแค่ว่าเราออกมาจากท่อก็ได้บุ
พี่เตวุ้นอย่ามองผ่านประตู
โอ้ โอ้เอือ
ไอ้แดง
อุ้ยพี่เตยังไม่ได้ชูพี่เต
มันมีแดง ขึ้นมาด้านบนได้ไหมไม่ไม่ได้ เอ๊ะ เออ
อะไรอะทำไมเป็นแบบนี้อะเฮ้ยอะไรวะ
อุ้ย โคก็ดังอะไรก็ไม่รู้
ใครก็ได้ช่วยด้วยพี่เต ใครก็ได้
วินโดนตีเหรอวินโดนตีเหรอ
<laughs> ใช่ช่วยด้วยใครก็ได้
มันจะไป
พี่เตอยู่ไหน
อืม
วิ่ง
เอือ
พี่เตอยู่ไหน
เพื่อนเพื่อนมาช่วยหน่อย อย่ามองหน้าฉันแบบนั้น ไม่ต้องมองฉันแบบนั้น มันไม่จำเป็น
ออกทางไม่ได้ ของก็หายาก
โอ้ย
โอ้พี่เตน่าสงสารพี่เต
สู่ขีดในวันที่ไม่ดี
No
เป็นแล้วตีตายต่อหน้าพี่เลยอ่ะ
ตายสองรอบแล้วอ่ะ
ยังไม่เจอพี่บูเลยอ่ะ
เมื่อกี้ตกเตียนอยู่หน้าพี่อู แล้วฆาตกรเฝ้าแถวนี้ด้วย
ยากจริงด้วย
แบบนี้ไม่เอาแล้วนะ
ไม่ใช่ ย่อยๆเลย
เล่นเลยไหม ชาร์จไปเล่นไปไหม
โอ้ โอ้นั่นเครื่องยนต์รถ
อะไร มาชาร์จเข้ามาแป๊บได้3%
ฮะอะไรนะ
เร็ว
3%
แล้วพี่ภูตายแล้วยังตายแล้ว
ไม่พี่วุ้นไม่ได้ตายแต่ยืนนิ่งแต่น่าจะตายแล้ว
โอ้พี่วินถ้าอยู่บนนี้ฆาตกรขึ้นมาไม่ได้
ขึ้นมาได้มันกระโดดได้
แต่มันไม่ยอมเนี่ยเอาอยู่บนนี้แล้วก็
อะไรเหรอ
ฆาตกรไม่ยอมกระโดดขึ้นมา
บนต้นไม้ปลอดภัย อุ้ยช่วยด้วย
ปัง
อ้าว thank you มีคนช่วยหนูแล้ว
อุ้ยเครื่องยนต์รถ อูวี
หนูยักษ์อีกาก่อน
เอาฆาตกรค้าง
ก็ค้างไปเลยจ้ะ
อุ้ยนี่มัน
หายค้างแล้ว
อ้าวของเต็มแล้วกะว่าจะเอานาฬิกาทองหน่อย
พี่ภู เข้าเลย
โอเคพี่เตอยู่บนนี้แล้วแต่ฆาตกรถ้าฆาตกรขึ้นมาบนแผ่นไม้มันก็ขึ้นตามได้นะ
บน
เพราะฆาตกรมันกระโดดสูง
ส่วนเรากระโดดเตี้ย
พี่เต้
จะรอพี่เตหน่อยดีกว่า
ฆาตกรจะมาแล้วยัง
โอเคขึ้นเลย เดี๋ยวเตรียมเอ้า ตก
เหลือ2 นาทีแล้ว เข้ามาตอนนี้น่าจะไม่ทันแล้วไม่รอดแล้ว
ไม่มีคน รอ
ก่อน
ตายแล้วเหรอ
กระโดดขึ้นยังไง
แบบพี่ภูแค่ยืนอยู่นิ่งๆแล้วก็เงียบเลย
ทำไมขึ้นไปไม่ได้
ได้แล้ววิน ได้
โอ้โห
ไม่วินมาต้นพี่เตนี้
กระโดดขึ้นต้นไม้ของพี่เตอ่ะ
ต้นของพี่เต
ไหนอ่ะก็ อ๋อที่พี่เตยืนอยู่อ่ะนั่นอ่ะพี่วินต้องกระโดดขึ้นต้นของพี่เตแล้วค่อยกระโดดของพี่
มาเร็ว โดดมา ไหนวินเอามาวินเอามาก่อน อ๋อวินหนีอยู่ใช่ไหม
ทำไมของพี่เจมันสว่างอ่ะ
บางครั้งมันก็ปรับเอง
โคตรสว่างเลยนะ
เครื่องมันบ้า โอเคขึ้นเลย
Thank you
จริงมันปรับ
น้องวินควรจะกระโดดขึ้นบนหลังคาไหมพี่เจ
บางครั้งก็มืดสุด
ไม่มันกระโดดขึ้นหลังคาได้
เกือบโดน ไหนออนลองกระโดดดูสิ ไม่ได้
ออกค้าง
ไม่มันเดินไปไม่ได้
ไม่เมื่อกี้มันค้างจริงไม่ใช่ว่าเดินไม่ได้
อ้าวลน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 ช่วยด้วยช่วยด้วยเร็ว
แครอทคือจะหมดแล้ว พี่เต อะไรเนี่ย
เครื่องพี่เจมุมกล้องเริ่มเอียง วู้ วู้ รอดแล้ว
พี่ภูมาเร็ว